ไอ้คนไม่รู้มันก็ไปเชื่อ ก็เป็นประโยชน์ กับคนที่หาผลประโยชน์ครับอันนี้คือหลักแรกเลย ว่าทำไมจึงเกิดคนตื่นธรรม และทำไมผมจึงสนับสนุนคนตื่นธรรมเพราะว่า มันมีการรู้แจ้งเห็นจริงเกี่ยวกับ ปัญหาของสังคมและปัญหาของฆราวาสและ พุทธศาสนิกชนที่เขาเจออยู่ในสังคมปัจจุบัน ผมแยกให้ออกแบบนี้ คือที่ ผมรู้สึกว่าผมต้องออกมาตอบโต้มหาอุเทนเนี่ยมันมีอยู่2กรณีนะครับ กรณีแรกที่มหาอุเทนพยายามยืนยันและเถียงกับพระมหาสมบูรณ์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องฤทธาปาฏิหาริย์มีจริง ซึ่ง มหาอุเทนพยายามที่จะยืนยันว่า เรื่องฤทธาปาฏิหาริย์มีอยู่จริงพุทธคุณมีอยู่จริง ในสิ่งต่างๆนะครับโดยเฉพาะกล่าวอ้างถึงพุทธคยากล่าวอ้างถึงเวณีสถานต่างๆที่เป็นที่ตรัสรู้ และเป็นที่สำคัญขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่ามีความศักดิ์สิทธิ์จริง มีสิ่งที่สัมผัสได้จริง สิ่งตรงนี้ที่ผมแคลงใจกับมหาอุเทน ตรงที่ว่า มหาอุเทนกำลัง พยายามที่จะปกป้อง พวกที่มาประกอบสัมมาอาชีพโดยใช้ผ้าเหลืองบังหน้า เรื่องของการ รดน้ำมนต์ เรื่องของการแจกเครื่องรางของขลังขายวัตถุมงคล รวมทั้งการกราบไหว้บูชา มหาอุเทนกำลังยืนยันว่าใครก็แล้วแต่ที่ไปกราบไหว้บูชาพระพุทธรูป ก็จะมีมงคล มีความอัศจรรย์เกิดขึ้นคำว่ามงคลก็คือคำว่าอัศจรรย์นั่นแหละครับคำว่ามงคลก็คือมีความโชคดีมีอะไรต่างๆมีชีวิตที่ดีมีอะไรที่ดีแหละครับล้วนแล้วแต่อยู่ในคำว่ามงคลทั้งสิ้น ทีนี้ไอ้คำว่ามงคลเนี่ยมันต้องแยกให้ออกก่อน ว่าพูดไปแล้วมันได้ประโยชน์อะไร มหาอุเทนก็ต้องมาตระหนักคิดว่าสิ่งที่มหาอุเทนพูดมันได้ประโยชน์อะไร ต่อพุทธศาสนิกชน เป็นบวกหรือเป็นลบ เราต้องมาตีความตรงนี้ก่อนว่าสิ่งที่มหาอุเทนพูดเป็นบวกหรือลบ สิ่งที่เป็นบวกคืออะไรครับให้คนเข้าวัด และให้คนไปยึดติดว่า ในเรื่องของศาสนาพุทธคือมีฤทธาปาฏิหาริย์จริง พอมีฤทธาปาฏิหาริย์เนี่ยไอคนที่มันรอจังหวะนี้อยู่ก็คือพวกอลัชชีและพวกที่ไปหลอกชาวบ้านขายเครื่องรางของขลังเจ้าพิธีอะไรต่างๆนานาเนี่ย มันจะได้ประโยชน์จากสิ่งที่ มหาอุเทนพูดทันที และคนเหล่านี้ก็จะเอามหาอุเทนเนี่ยไปยืนยันว่าขนาดปริญญาเก้าเนี่ย ยัง ยืนยันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเมื่อไหร่นะครับ พวกคนเหล่านี้ก็จะหากินหาช่องทางที่จะ เข้าไปสู่ การหลอกลวงประชาชนว่าเครื่องรางของขลังชนิดนี้ดีจริง ขนาดมหาปรริญญา9ประโยคเนี่ยยังออกมายืนยัน ท่านลองคิดดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น คนจะเกิดความสับสนไปหมด ว่าตกลงแล้วเนี่ยฤทธาปาฏิหาริย์มีจริง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง อันนู้นเป็นมงคล อันนี้เป็นมงคล มันกลายเป็นคนไปยึดติดตรงนั้นทันทีนะ แนวทางของคนตื่นธรรม อาจารย์เบียร์เขาพยายามที่จะให้คนลดตรงนี้ลง เพื่อไม่ให้พุทธศาสนิกชนไปเป็นเหยื่อกับพวกอลัชชี ไปเป็นเหยื่อกับพวกเจ้าพิธีทั้งหลาย เพื่อนำคำสั่งสอนของพระพุทธองค์เนี่ยในพระธรรมเนี่ยมาเผยแพร่ออกไป เพื่อให้คนเหล่านี้ลดน้อยลง เพื่อให้ความงมงายลดน้อยลง จาก ฆราวาส แต่มหาอุเทนกลับทำสวนทางตรงที่ว่ากลับไปยืนยันว่าเครื่องรางของขลังมีพุทธคุณ สิ่งอัศจรรย์มีจริง ถ้าสิ่งอัศจรรย์มีจริง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาก็คือไอ้บรรดา ลูกแห่ทั้งหลายที่ต้องการหากินประกบไปกับพระพุทธศาสนาเนี่ย ก็จะได้ช่องทางในการหลอกลวง พุทธศาสนิกชน ไปทำเครื่องรางของขลังไปเช่าบูชานู่นนั่นนี่อะไรก็แล้วแต่ไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์สะเดาะอะไรก็แล้วแต่ต่อชะตาหรือแม้กระทั่งทำเสน่ห์ทำอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นพิธีกรรมต่างๆเนี่ยคนพวกนี้จะได้ใจทันทีจากคำพูดจากการออกมายืนยันของมหาอุเทน มหาอุเทนคิดได้ กับเรื่องนี้นะว่าสิ่งที่ตัวเองพูดเนี่ย เพียงแค่เอาชนะค้าคานมหาสมบูรณ์เพียงแค่เอาชนะค้าคาน อาจารย์เบียร์แต่ผลที่ตามมาคืออะไรครับ คือเป็นช่องทางให้คนเหล่านั้นหากินและเป็นช่องทางให้คนเหล่านั้นเอาไปยืนยันกับฆราวาสทั้งหลายว่านี่ขนาดมหาปรริญญา9ประโยคยังยืนยันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเลย คนเหล่านั้นก็จะเอามหาอุเทนไปอ้าง พอไปอ้างเสร็จมีคนมา support ก็คือมหาหมี กับ ทนายอนันตชัยก็มา support ว่ามันเป็นจริงอีก พอ support ว่าเป็นจริงแล้วมาการันตีมาออกมาปกป้องมหาอุเทนกลายเป็นว่า ทนายดังก็ยืนยันว่าสิ่งเหล่านี้มีจริง ไป support กับมหาอุเทน กลายเป็นว่าพระธรรมคำสั่งสอนที่เราอยากจะเผยแพร่ออกไปเนี่ย มันกลายเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นละกลายเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญละเวทมนต์คาถาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆมีความสำคัญมากกว่าคนก็จะเข้าวัด แห่กันไปกราบไหว้บูชา แห่กันไปรดน้ำมนต์แห่กันไปขอเหรียญขอเครื่องรางของขลังต่างๆ เพื่อที่จะเอามาปกป้องตัวเอง เพื่อที่จะเอาเครื่องรางเหล่านั้นเนี่ย มาไว้กับตัวเอง เพื่อให้ตัวเองเหนือกว่าคนอื่น เพื่อให้ตัวเองโชคดีกว่าคนอื่น เพื่อให้ตัวเองมีอำนาจกว่าคนอื่น มันก็คือการเอาเปรียบคนอื่น สิ่งต่างๆเหล่านี้ ที่มันเป็นผล ทำให้เกิดการเบี่ยงเบน ทำให้ยิ่งศาสนาแย่ลงต่ำลง เพราะคนไม่เข้าใจหลักธรรม แต่ไปเข้าใจว่าเข้าวัดไปเพื่อสะเดาะเคราะห์เข้าวัดไปเพื่อได้บุญ เข้าวัดเพื่อไปเอาบุญ ทีนี้อารัชชีหรือคนที่เขาต้องการหลอกลวงเอาสายมูไปหลอกลวงอยู่แล้วเนี่ยยิ่งง่าย เพราะมีคน support ชัดเจน เราจะจัดการยังไงกับตรงนี้มากกว่า ทีนี้มันไม่ใช่เฉพาะคนไทยที่อยากจะเข้ามานับถือศาสนาพุทธ อยากจะเข้ามาศึกษาพระพุทธองค์ เขาก็อยากมารู้ว่าเอ๊ะในพระธรรมคำสั่งสอนมีอะไรบ้าง แต่สิ่งที่เขาเห็นชาวพุทธคือไปไหว้พระ ไปต่อชะตา ไปไหว้พระพุทธรูป มันเลยกลายเป็นสิ่งที่เอ้าตกลงแล้วศาสนาพุทธสอนให้ไหว้พระพุทธรูป สอนให้ยึดติดกับพระพุทธรูปเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่แตกต่างจากศาสนาที่เขาเคยนับถือสิ ถูกไหมครับ ภาพลักษณ์มันจะกลายเป็นอย่างนั้น เราเองต้องการขยายแนวคิดของพระพุทธองค์ หรือพระธรรมคำสั่งสอนเนี่ยออกไปทั่วโลกให้คนทั่วโลกได้รับรู้ เพื่อให้เกิดการเผยแพร่ศาสนาให้มากที่สุด กลับจะต้องมาติดหล่มกับภาพลักษณ์ว่าต้องไหว้ต้องบูชา เห็นไหมครับข้อเสียที่มหาอุเทนออกมายืนยันเรื่องนี้มันส่งผลอะไรบ้าง เราไม่รู้หรอกครับว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริง เราเองก็ยังไม่ได้พิสูจน์ แต่สิ่งสำคัญที่สุดพระองค์สอนอะไรเราสอนพระธรรมคำสั่งสอน ให้เอาหลักพระธรรมสั่งสอนพระธรรมคำสั่งสอนอริยสัจสี่เนี่ยมาใช้ แล้วปฏิบัติตัวตามหลักของศีลมีศีล5ข้อคุณปฏิบัติตามนี้ชีวิตคุณก็ไม่วุ่นวาย มันน่าจะจบลงจากตรงนี้ ความไม่เข้าใจของ มหาอุเทน ความไม่มีไหวพริบปฏิภาณในการที่จะคิดวิเคราะห์ว่ามันมีผลดีผลเสียแบบไหน เอาแต่กิเลสเอาแต่ความโลภโมเอาแต่ความโมโหโทสะของตัวเองมาเป็นเหตุเพื่อเอาชนะค้าคานแต่ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของพระพุทธศาสนา ทำให้คนที่อยากจะเข้าไปศึกษาธรรมกลายเป็นว่าฉันจะต้องไปพึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ฉันบรรลุธรรมอย่างนั้นนะ ไม่ใช่นะ พระอริยสงฆ์ พระอรหันต์ในสมัยพระพุทธองค์อย่างที่ผมยืนยันไปแล้วสำเร็จโดยไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับ พุทธคุณเกี่ยวกับอะไร แต่เข้าใจในสิ่งที่พระพุทธองค์เผยแพร่ธรรมให้ฟังว่านั่นคือสิ่งที่เป็นจริง สิ่งที่มนุษย์กำลังเผชิญอยู่การหลุดพ้นทำยังไง การอภัยทำยังไงอภัยแล้วได้อะไร อภัยให้คนอื่นแล้วได้อะไร จิตใจเราดีขึ้น ถูกไหมครับ การให้ทานคือเราได้กุศลทางใจของเรา การมีความเมตตาทำให้จิตใจเราบริสุทธิ์ ทำให้เราเกิดปัญญาทำให้เราเกิดสติ ให้เราเกิดความยั้งคิดยั้งทำ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติในพระธรรมคำสั่งสอนตรงนี้สมควรที่จะเอาไปเผยแพร่มากกว่าอย่างอื่น หรือว่าสิ่งที่ผมพูดหรืออาจารย์เบียร์พูดผิดหลักธรรม อันนี้ต้องถามมหาอุเทน ต้องถามมหาหมี ต้องถามโดยเฉพาะทนายอนันตชัย คุณต้องรู้เรื่องก่อนนะ คุณต้องเข้าถึงธรรมให้เป็นก่อนนะ ถ้าคุณเข้าถึงธรรมไม่เป็น คุณก็จะไม่เข้าใจเลยในสิ่งที่ผมพูดเนี่ย คุณจะไม่เข้าใจแล้วคุณจะเกิดความโมโหโทโสขึ้นมาทันทีว่าเฮ้ยมึงบังอาจมาสอนฉัน ฉันเป็นถึงปริญญา9ฉันเป็นถึงทนายความมหาหมีก็ฉันจบถึงมหาปริญญา7เชียวนะ แกจะมาสอนฉันทำไม แกมาสอนฉันไม่ได้ แกมีความรู้ต่ำกว่าฉัน ผิดทั้งหมดเลยสิ่งที่พวกคุณพูด เพราะพวกคุณไม่เข้าใจบทบาท ไม่เข้าใจพระธรรมคำสั่งสอนโดยเจตนาของพระองค์ พระองค์มีเจตนาอะไร หนึ่ง ให้คนไม่ต้องทะเลาะกัน ให้สังคมอยู่อย่างสงบสุข โดยมีกรอบศีลห้าเอามากำกับไว้ ให้คนมีจริยธรรมมากขึ้น ให้คนมีหลักธรรมมากขึ้น หลักธรรมก็คือความดีความชอบ หลักธรรมก็คือการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เมตตากรุณาต่อคนอื่น เห็นไหมครับ เรื่องนี้มันง่าย จริงๆสังคมยูโทเปียเนี่ย ของพระพุทธองค์เนี่ยคือสังคมยูโทเปียเลยนะ สังคมที่ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน สังคมที่ให้อภัยกัน สังคมที่มีเมตตาต่อกัน นั่นคือโลกที่พระพุทธองค์เนี่ย มองเอาไว้ว่าถ้าหากเอาพระธรรมคำสั่งสอนไปใช้จะเกิดสิ่งนี้ทันที จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าสงบสุข และเป็นสังคมแห่งความสุขไง เห็นไหมครับ หลักการมันง่ายๆแค่นี้มันเกี่ยวกับฤทธาปาฏิหาริย์ไหมไม่เกี่ยวเลยครับ แค่เอาหลักธรรมคำสั่งสอนเนี่ยโลกมันก็เป็นยูโทเปียได้ มันก็มีความสุข มันก็อยู่กันอย่างสันติสุขได้ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งอภัยซึ่งกันและกัน มันง่ายไง หลักการเนี่ยมันโคตรง่ายเลย ผมก็แปลกใจว่า เป็นระดับมหาทั้งคู่เลยทั้งมหาหมีทั้งมหาอุเทนเนี่ยกลับไม่เข้าใจหลักง่ายๆแบบนี้ คำที่มหาอุเทนยืนยันเนี่ยไป support แน่ๆแล้วตอนเนี้ย ไป support พวกหมอดู ไป support เรื่องของการเข้าวัดแล้วต้องไปไหว้พระพุทธรูปไปไหว้นู่นไหว้นี่เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลเพื่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์กับตัวเอง เพื่อที่ตัวเองจะได้เป็นทางลัดมากกว่าคนอื่น มันผิดหลักพระพุทธองค์ นี่ทนายอนันตชัยต้องไปดูด้วยนะ คุณต้องเข้าถึงธรรมะให้ได้ก่อน คุณต้องเข้าใจระดับลึกมากๆจริงๆ คุณถึงจะเข้าใจ ทุกอย่างอะถ้าเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์ พระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ท่านทำด้วยใจบริสุทธิ์ ผมยกตัวอย่างความบริสุทธิ์ของหลวงพ่อคูณ ง่ายๆ หรือ พระพุทธทาสซึ่งคนละสายนะ พระพุทธทาสเนี่ยท่านทำอะไรครับ ท่านอุตส่าห์นั่งแปลพระไตรปิฎก มาเป็นพุทธวจนะ เอามาย่อยด้วยใจบริสุทธิ์ว่าอยากจะสืบสาน อยากจะสืบต่อพระพุทธศาสนาและให้ฆราวาสได้เข้าใจหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ จึงมาเป็นพุทธวจนะนี่ไง อ่ะทีนี้สายหลวงพ่อคูณสายหลวงพ่อคูณมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์โลก ท่านก็สร้างโรงพยาบาล ท่านก็เอาเงินที่ประชาชนซื้อประชาชนไปเช่าบูชาเหรียญหลวงพ่อคูณอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่เอาไปสร้างโรงพยาบาลสร้างวัด เอาไปทำกุศลต่อด้วยใจบริสุทธิ์ โดยไม่หวังเอาเข้ากระเป๋าตัวเอง และไม่ยึดติดกับเงิน นี่คือความบริสุทธิ์ที่ผมมองให้เห็นถึงความแตกต่างจากพระ สองรูป ที่เราศรัทธาที่ประชาชนคนไทยศรัทธา คือหนึ่ง หลวงพ่อคูณ นำเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยไปใช้ให้เกิดความบริสุทธิ์ แต่วันนี้พระเป็นอะไร วัดเป็นอะไรครับ วัดไปสร้างท้าวเวสสุวรรณ ไปสร้าง พญานาค ไปสร้างยักษ์สร้างเทพสร้างอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย เพื่อให้คนหลงประเด็น เพื่อให้คนไปสักการะท้าวเวสสุวรรณ เพื่อให้คนไปสักการะพญานาค เพื่อให้คนไปสักการะ ยักษ์ เพื่อให้คนไปสักการะ ยักษ์ มันกลายเป็นพระพุทธศาสนาอยู่ตรงไหน อ่ะผมถามเนี่ยง่ายๆเลยเซนส์ง่ายๆเลย คนเราอ่ะมันคิดเรื่องนี้ง่ายมาก ไปสร้างฤาษีไปสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อ้างว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเพื่อให้คนไปกราบไหว้ให้คนไปบูชา คนเห็นพระ คนเห็น รูปปั้นของท้าวเวสสุวรรณหรือรูปปั้นของพญานาคคนก็ไปกราบไหว้ สรุปแล้วเขาเข้าไปวัดเนี่ยเขาได้พระธรรมไหม เขาได้แก่นของพระพุทธศาสนาไหมไม่ได้อะไรเลยนะ เขาได้สิ่งเดียวคือเข้าไปกราบไหว้ และคิดว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิริมงคลกับตัวเองเท่านั้นเอง การเข้าวัดก็เลยไม่มีการหลุดพ้นเข้าวัดไปเพื่อบูชา เพื่ออ้อนวอนเพื่อขอ และคนที่ทำหน้าที่ในการเป็นตัวแทนในการขอก็คือพระ ในวัดนั้นๆเพื่อให้ได้เงินมา เพื่อให้ได้เงินบริจาค แล้วเราก็ทำกันครับทำเพื่ออะไรครับทำเพื่อสนองนิดของพระรูปนั้น ฉันจะสร้างอะไรฉันก็สร้างขึ้นมาตามจินตนาการฉัน ผิดหลักพระพุทธศาสนาไหมก็ผิด เพราะวัดในภาษา ในคำแปล ก็คือป่าคือที่สงบ วัดก็ควรจะเป็นอย่างนั้นถูกไหมครับ แล้วเรามาแปลงทีหลังมาแข่งกันสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่ถามว่าการสร้างวัดสร้างโบสถ์ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นยุคหลัง มันเป็นยุคหลังหลังจากที่พระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว และมันก็ไม่เคยมีประวัติในส่วนของพระพุทธองค์ในการนำเสนอในการสร้างนู้นสร้างนี้นะ พระองค์ก็ยังอยู่ในป่า อยู่ในอุทยาน ที่มหาราชาเองถวาย ก็เป็นป่า ไม่ได้เป็นกุฏิไม่ได้เป็นถาวรวัตถุอะไรเลยครับก็อยู่ในป่า อยู่อย่างสงบ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะตามหลักของพระพุทธองค์จริงๆโดยไม่แปลงเลยเนี่ยเราก็เดินแบบตรงไปตรงมาคือยึดหลักของพระพุทธองค์จึงมีสายพระป่าขึ้นเพราะอะไร เพราะอยากปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ทำให้เกิดความโลภโมโทสัน วัดก็คือวัดวัดบวชใต้ต้นไม้ก็ได้โบสถ์จะเข้าโบสถ์การบวชก็บวชใต้ต้นไม้ก็ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีโบสถ์อลังการแผ่นดินเพื่อที่จะบอกว่าเข้าโบสถ์นี้แล้วศักดิ์สิทธิ์ เข้าโบสถ์นี้แล้วคุณจะเป็นพระ 100% มันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับ โบสถ์สร้างขึ้นมาเพื่ออวดว่า เจ้าอาวาสหรือพระรูปนั้นเป็นพระนักพัฒนาเฉยๆแต่ไอการพัฒนาเนี่ยมันไม่ได้พัฒนาไปสู่ ความเจริญทางสติมันเข้าไปสู่ ความโลภโมโทสันและกิเลสของพระนั้นๆฆราวาสเข้าไปได้อะไรไม่ได้อะไรเลยได้แต่ความโง่ได้แต่ เข้าไปสักการะบูชาเท่านั้นแต่ไม่ได้พระธรรมเข้ามาติดตัวเลย เห็นไหมครับหลักการมันง่ายแค่นี้ แต่สิ่งที่อันตรายที่มหาอุเทนกำลังยืนยันอยู่ขณะนี้ก็คือเรื่องของฤทธาปาฏิหาริย์ เมื่อมหาอุเทนยืนยันเรื่องนี้เนี่ยมหาอุเทนก็จะถูกอ้างโดยพวกที่หาผลประโยชน์จากเครื่องรางของขลังทั้งหลายเนี่ย เอาไปอ้างประโยชน์ว่านี่มหาอุเทนเปรียญเก้าเนี่ย ยืนยันแล้ว ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเห็นไหมครับไอ้คนไม่รู้มันก็ไปเชื่อ ก็เป็นประโยชน์ กับคนที่หาผลประโยชน์ จากความเชื่อของคน นี่คือความผิดพลาดของมหาอุเทนอย่างชัดเจน ที่ไม่มีสติไม่รู้ว่าตัวเองได้ทำอะไรลงไปการยืนยันเพียงแค่ต้องการเอาชนะค่าคานมหาสมบูรณ์การยืนยันเพื่อเอาชนะ อาจารย์เบียร์แต่ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อความเชื่อ ต่อ ต่อพุทธศาสนิกชน แล้วทำไมเราต้องไปงมงายหรือไปอยู่กับเรื่องเครื่องรางของขลัง ทำไมเราไม่อยู่กับความเป็นจริงทำไมไม่สอนสติให้เขา นี่คือหลักการ และผมคิดว่าสิ่งที่ผมพูดไปถ้าคนมีปัญญาพอถ้าคนที่มีวุฒิภาวะพอ ถ้าศรัทธาในศาสนาพุทธศรัทธาในพระพุทธองค์จริงคุณจะมองเห็นว่าหลักธรรมสำคัญที่สุด และมันต้องมาตั้งคำถามว่าทำไมพระองค์จึงเน้นย้ำว่าพระธรรมคำสั่งสอนคือศาสดา ไม่ใช่พระไตรปิฎกเป็นศาสดานะ พระธรรมคำสั่งสอนคือศาสดาของ พุทธศาสนิกชน พระองค์ให้แค่พระธรรมคำสั่งสอนเป็นศาสดาเท่านั้น ทำไมพระองค์จึงยืนยันอย่างนั้นและทำไมพระองค์เน้นอย่างนั้น เพราะพระองค์เห็นแล้วว่านี่แหละคือสิ่งที่ย่อยออกมา สิ่งที่จะนำพาสังคมไปสู่ความสงบสุขไม่มีการเข่นฆ่ามีความกรุณาต่อกันก็คือหลักพระธรรมคำสั่งสอนนี่ไง เนี่ยคือหลักที่ถูกต้องและผมก็คิดว่านี่คือหลักที่ถูกต้องไม่จำเป็นต้องไปยึดติดกับฤทธาปาฏิหาริย์ใดๆทั้งสิ้นเราอยู่กับความเป็นจริง อยู่กับสังคมจริงๆฆราวาสเพียงแค่ต้องการใช้ชีวิตที่ดีเท่านั้น เพราะฉะนั้นผมจะสรุปเรื่องได้ว่า มหาอุเทน มหาหมี ทนายอนันตชัย คุณไปไต่ตองดูให้ดี เอาหลักง่ายๆว่าทำไมคนมีชื่อเสียงหลายคนทั้งทางวงการเมือง ทั้งดาราทั้งคนที่มีความรู้ทั้งคนที่ทำธุรกิจ ที่ประสบความสำเร็จทำไมเขาฟังอาจารย์เบียร์ทั้งที่เขารวยกว่าอาจารย์เบียร์ทั้งที่เขามีความสำเร็จกว่าอาจารย์เบียร์แต่ทำไมเขาฟังอาจารย์เบียร์แล้วเขาเข้าใจ คุณต้องตระหนักตรงนี้นะ และทำไมคนเหล่านี้ออกมาปกป้องอาจารย์เบียร์จากทนายอนันตชัยที่พูดจาข่มขู่ คุณคิดเองได้ครับ และคุณน่าจะเห็นเองได้ ว่าอันไหนที่แท้จริงผมไม่อยากให้ทนายอนันตชัยหลงทางไม่อยากให้มหามีหลงทาง แต่ จะดึงมหาอุเทนกลับมาคงดึงกลับมาไม่ได้เพราะเขาอีโก้จัด แต่ผมเชื่อมั่นว่าอย่างน้อยทนายอนันตชัย และก็มหาหมีน่าพอที่จะเข้าใจบริบทเรื่องที่ผมพูดได้ เน้นไปที่พระธรรมคำสั่งสอน อย่าไปเน้นเรื่องอื่น แค่นี้สังคมมันก็ได้จารีตประเพณีมันเป็นสิ่งที่ประกอบมาสร้างขึ้นมาเพื่อเอาไปผนวกกับพระพุทธศาสนาในการเผยแพร่เท่านั้น แต่หลักธรรมพระธรรมคำสั่งสอนไม่ได้บอกนี่ครับ ว่าจะต้องสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างอะไรต่างๆถูกไหมครับสร้างรูปเคารพบูชา รดน้ำมนต์มันก็ไม่มีอยู่ในนั้นไง เมื่อไม่มีอยู่ในพระธรรมคำสั่งสอนแล้วเราจะเอามาทำไม เราก็เอาแก่นแท้ว่าทำไงจะให้ทุกคนเป็นคนดี ทำไงจะให้ทุกคนสังคมอยู่กันอย่างสงบสุข มันคือตรงนี้ต่างหาก สิ่งที่จะเกิดได้คืออะไรครับ 1. เข้าใจพระธรรมคำสั่งสอน 2. นำพระธรรมคำสั่งสอนมาใช้และมาปฏิบัติ ทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว ถูกไหมครับ คุณมีความบริสุทธิ์ใจ คุณก็สามารถบรรลุไปได้อีกขั้นหนึ่ง ไม่ว่าคุณทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าหากคุณทำด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆ คุณจะได้ความบริสุทธิ์และคุณจะได้บุญสิ่งนั้นเต็มๆ พระอรหันต์ทุกพระองค์ แม้กระทั่งพุทธองค์ สำเร็จ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสำเร็จ และเสด็จดับขันธปรินิพพานด้วยใจบริสุทธิ์ สั่งสอนฆราวาสด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้ หรืออะไร พระอรหันต์ทุกพระองค์ก็สำเร็จอรหันต์ด้วยใจบริสุทธิ์ทั้งสิ้น ไม่เกี่ยวกับฤทธาปาฏิหาริย์ไม่เกี่ยวกับสิ่งใดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย จากการที่ผมได้ศึกษา พระธรรมคำสั่งสอน และแนวทางของพระพุทธองค์สรุปออกมาได้ว่า พระธรรมคำสั่งสอนคือยิ่งใหญ่ และผมเลยเข้าใจว่าทำไมพระองค์จึงให้เน้นที่พระธรรมคำสั่งสอน ไม่ให้ไปยึดติดกับสิ่งอื่น ให้เอาพระธรรมคำสั่งสอนเป็นศาสดาเป็นตัวหลักในการเผยแพร่ ผมพูดแค่นี้ ถ้าคนมีปัญญา คนที่มีวุฒิภาวะจริงๆก็น่าจะเข้าใจ ผมฝากไปถึงสองคน ก็คือทนายอนันตชัย และมหาหมี ผมคงไม่ฝากไปถึงมหาอุเทน เพราะนั่นเกินเยียวยาละ แค่สมควรหรือไม่สมควร ก็ยังพิจารณาไม่เป็น ก็ไม่มีประโยชน์ที่จะต้องพูด ไม่มีประโยชน์ที่จะต้องไปสั่งสอน เพราะคนที่น้ำล้นแก้วเนี่ย ยังไงก็ไม่ฟังใคร แต่ผมหวังว่าสองคนนี้เนี่ยทั้งทนายอนันตชัยและมหาหมี น่าจะพอได้คลี่คลายน่าพอที่จะได้ศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับหลักธรรมคำสั่งสอน เปิดใจสิครับ เปิดใจลองฟังในสิ่งที่ผมพูดและลองเอาไปพิจารณาดู มันไม่เสียหรอกครับ มันไม่เสียเวลาหรอก คุณลองเอาไปพิจารณาดูว่าสิ่งที่ผมพูดถูกไหม นะครับ